สวัสดีครับ สนใจหารถแบบผ่อน ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมกระบะสวยๆ น่าใช้คุณภาพคับแก้วหนึ่งคันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Nissan Navara นะครับ ปี สองพันสิบเก้า มือเดียวป้ายแดงครับ วิ่งมาน้อยมากๆเลย สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ พร้อมจบพาไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยครับ รับประกันการันตีว่าแท้แน่นอนนะครับสำหรับใครที่กำลังเล็งหากระบะไว้ใช้งานนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่อยากจะฝากไว้นะครับ เพราะว่าปี สองพันสิบเก้า ซึ่งใหม่มากๆ แล้วก็ใช้งานน้อย สีสวยไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่เคยชนนะครับ สภาพงามๆแบบนี้นะครับ จัดไปครับ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ และถ้าใครจะผ่อนนะครับ ลองชมลองเช็คดูได้เลยนะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับสมาชิกและเครดิตนะครับ สนใจโทรเจรจาสอบถามนะครับ แอดไลน์ไปก็ได้นะครับ ว่าใช้เอกสารอะไรบ้าง ต้องทำอย่างไรถึงจะได้รถคันนี้นะครับ ปรึกษาได้เลยนะครับ และรถคันนี้อยู่ที่บางบัวทองนะครับ ถ้าใครสนใจโทรเจรจาสอบถามไปดูรถทดลองขับและตัดสินใจได้เลยนะครับ นี่ครับ ไมล์แท้การันตีพาไปศูนย์ได้เลยนะครับ ถ้าไม่แท้เพิ่มเงินให้เลยครับ ลองชมลองเช็คดูได้นะครับ ภายในงามงามแบบนี้ หาเอาไว้ใช้งานคุ้มเลยครับ เป็นเครื่อง สองจุดห้า เกียร์ธรรมดา พวงมาลัย power airbag เอ บี เอส สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ลองเช็คลองชมไปดูตัวจริงถ้าจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ มีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ เย็นสบายแน่นอนนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สมาชิกท่านใดเน้นหากระบะไว้ใช้งาน คันนี้ก็น่าสนใจครับใหม่มากๆนะครับ ประเด็นคือมันใหม่จริงๆนะครับ แล้วก็ใช้มาน้อยนะครับ คุ้มสุดจะคุ้มครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ในส่วนของ Navara ก็รู้กันดีครับ ถ้าพี่น้องที่อยู่สายกระบะนะครับ จะคุ้นเลยว่าอึดทนและคบนิสสันไว้ราคาดีงามครับ ต้องบอกต่อเลยว่าดีงามจริงๆครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ลองเช็คลองคำนวณดูได้ครับ สนใจก็ไปดูรถทดลองขับท่านก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เน้นย้ำว่าลองโทรเจรจาสอบถามดูนะครับ ว่าต้องใช้อะไรบ้าง หรือเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ สวยจริงครับ ใหม่มากๆเลย ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะเข้าตาถูกใจสมาชิกนะครับ ห้องเครื่องดูงามมากๆเลยนะครับ สมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ใหม่เอี่ยมเลย ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆอีกแล้วนะครับ คันนี้ลองดูคลิปวิดีโอท้ายคลิปก็ได้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของรายละเอียดแบบเฉพาะเจาะจงของคันนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบและสนใจหากระบะไว้ใช้งานนะครับ รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ มือเดียวป้ายแดงวิ่งมาแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับ คุ้มไม่คุ้มลองพิจารณาได้เลยครับ ก็คันนี้สวยครับ สีดำดุเงาฉ่ำ เอาไปใช้งานกันคุ้มค่าแน่นอนนะครับ สร้างเงินสร้างงานสร้างอาชีพนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ลองคลิกลิงก์วิดีโอใต้คลิปท้ายคลิปดูได้เลยครับ ขอบพระคุณนะครับ หวังว่าคันนี้จะถูกใจสมาชิก